ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เสนอตอน จงไม่ทะเลาะกับผู้อื่น ในสังคมปัจจุบัน คุณอาจเคยพบกับคนเช่นนี้บ้างไหม เจอหน้ากันไม่ยิ้มให้ อยู่ต่อหน้าไม่สบตา แสดงว่าคนเช่นนี้กำลังมีปัญหากับคุณอย่างแน่นอน จงให้อภัยกับเขาก่อน มีเมตตากับเขาก่อน เมื่อเข้าหาก็ต้องนุ่มนวล ระวังอันตรายที่ออกจากเขา และอันตรายที่ออกจากเรา อะไรคือความน่ารังเกียจของเรา อะไรคือความน่ารำคาญของเรา เราพึงแก้ไขที่ตัวเราก่อน เมื่อไม่มีอะไรดีขึ้น จงหลีกหนีบุคคลเช่นนั้นไปไกลๆ เพราะเขาเข้าข่ายศัตรูของเราเข้าแล้ว หากอยู่ใกล้กันอาจจะมีเรื่องมีราวทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างแน่นอน การทะเลาะกันเพื่อหวังให้ตัวเราเป็นคนถูก เป็นผู้ชนะนั้น ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมเป็นทุกข์ ผู้สงบระงับละความชนะและความแพ้ได้แล้ว ย่อมอยู่เป็นสุข ธรรมดาของผู้แพ้ย่อมต้องการเอาชนะให้ได้ ก็ผูกเวรไว้กับผู้ชนะอย่างแน่นอน การทะเลาะกันถือว่าเป็นกรรมอย่างหนึ่ง ที่จะมีวิบากกรรมต่อไปในภพชาติหน้า เพราะการจะเอาชนะกันจากการทะเลาะจำเป็นต้องทุ่มเทบุญที่ทำมาให้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง เท่ากับต้องเสียบุญที่สั่งสมข้ามภพข้ามชาติมา จึงจะเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้ ยิ่งทะเลาะกันหลายๆคน ยิ่งเสียบุญมากขึ้นไปอีก อย่างนี้แล้ว หนทางไปถึงนิพพาน ยิ่งห่างไกลออกไปอีกหลายๆชาติ คนเรานั้นเกิดมาชาติหนึ่ง นอกจากจะสั่งสมบุญได้น้อยแล้ว ยังต้องเสียบุญจากการทะเลาะกันอีก ถือว่าไม่คุ้มค่าที่เกิดมาชาตินี้เป็นยิ่งนัก ความจริงเรื่องถูกผิดเป็นเรื่องสมมุติ เพราะคู่แข่งที่แท้จริงในชีวิตเราคือเวลา เมื่อเวลาผ่านไปก็พาให้เราใกล้ความตายเข้าไปทุกที เราทำงานแข่งกับเวลาของชีวิตที่เหลือน้อยลง ไม่ได้มีคู่แข่งเป็นใครคนใดเลย อีกทั้งไม่ได้มีศัตรูเป็นตัวเป็นตน สิ่งไม่ดี นิสัยไม่ดีต่างๆในตัวเราต่างหาก คือศัตรูที่แท้จริงของเรา อย่างนี้แล้วเราจะมามัวทะเลาะกันไปทำไม ในเมื่อมนุษย์ทั้งหลายในโลกล้วนเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน ทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นเอง